สัญจร เมตตาธรรม อ้าววันนี้ มาโปรดโยม
ไม่เอาเยอะ
เข้าบ้าน อยู่กันกี่คน
สองคนพี่น้อง
อายุเท่าไหร่กันแล้ว
อายุ76ค่ะ
76 80
80 กว่าเนี่ยค่ะ
เอาโยม80ดูดินั่งเดี๋ยว เอาโยมมานั่งนี่จะสว่างสว่าง
โทษนะพี่นะ
มาโยมมีเก้าอี้เยอะเอามาเลย เอามา เนี่ยนั่งนี้
ทำไมไม่ออก ออกข้างนอกดูไหม
เดี๋ยวถอยไปแล้วเอาเก้าอี้มาเนี่ย
นั่งบนเตียงไว้ที่
เอาตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
เอางั้นโยมนั่งเก้าอี้แล้วจะมานั่งบนแคร่
ค่ะ
โยมเอาเก้าอี้มาอีกตัวหนึ่งสองตัวเลยคนละตัวนั่งนี่นั่ง โยมนั่ง เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ค่ะ
นั่งเข้ามาใกล้ๆกัน
ค่ะ
<laughs> นั่งได้นั่งได้
ค่ะ
อายุ80กว่า
ค่ะ
นี่76ค่ะ
76
ค่ะ
76ดูรู้สึกจะ แก่กว่า80
<laughs> ไม่ค่อยสบายค่ะ
ฮะ อ๋อไม่ค่อยสบาย
เขามีโรคประจำตัวนะคะ
เป็น มีโรคประจำตัวความดันสูง
อ๋อ
ค่ะ
ความดันสูง
ค่ะ ต้องไปหาหมอทุก3 เดือน
ทุก3 เดือนเหรอ
ค่ะ
มันไม่ลดเหรอ
มันแล้วแต่ <laughs> บางครั้งไปก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีค่ะ
แล้วโย
200แต่200กว่า
มล่ะ
ค่ะ
เป็นอะไรบ้าง
เป็นเบาหวานค่ะแต่ก็ไม่ถึงกับ
อ๋อเบาหวาน
ค่ะ3-4 เดือนถึงไปครั้งหนึ่ง
เป็น มันเท่าไหร่เบาหวานโยม
ก็170 180บางทีก็ถึง150อะไรประมาณ
โอ้ เยอะนะ
นี่ก็เป็นเบาหวานด้วย
ค่ะ
ความดันก็เยอะ200กว่าเบาหวาน
200 กว่าทุกครั้งค่ะ
นั่ง107 108
ค่ะ ไปงวดที่แล้วเบาหวาน154ก็ลดลงมั่งแล้ว
ถ้าเป็นเบาหวานมากมันจะฉุนะ
จ้ะ
เวลาเป็นแผลเลือดมันจะไม่ค่อยแห้งง่าย
ค่ะ ค่ะ
มันจะฉ่ำ
โดยมากจะเป็นไอ้แบบอะไรอะ น้ำ
ตาขึ้นไหม
ตาลตก
อ๋อ
มายังค่ะบางทีน้ำตาลตกก็จะวูบมั่งอะไรมั่งประมาณนี้ค่ะ
วูบ
ก็จะเป็นบางครั้ง
เป็นมาตอนไหนประมาณสักกี่ปีที่เริ่มจะ
ตั้งแต่ 57น่ะค่ะ
อ๋อเริ่มเป็นโรคเนี่ยนะ
ค่ะตั้งแต่พ.ศ. 57น่ะ
แล้วโยมนะเริ่มความดันเป็นได้อายุเท่าไหร่
เป็นตั้งแต่สมัยก่อนทำงานนะคะโรงงาน
เนี่ยประมาณอายุ
ประมาณอายุ40กว่า
อ๋อเริ่มเป็นแล้วเนาะ
ค่ะเป็นความดัน
บางคนถ้านอนไม่พอหรือเวลานอนไม่ได้นอนก็
ไอ้นี่เขาทำงานโรงงานก็จะ
มีส่วน
เมื่อก่อนทำงานโรงงานอดนอน
มีโออะไรด้วยใช่ไหม
ไม่มีหรอกแต่บางเข้ากะดึกกะอะไรวนกันไป
อ๋อมันไม่แน่มีดึกมีกลางวัน
ค่ะกลางวันค่ะ
ตกลงเราอยู่กันสองคน
จ้ะ
ค่ะ
อาศัยพี่สาวอยู่
นี่เขาไม่มีบ้าน
ไม่มีบ้านแบบสามีเสียแล้วก็บ้านไม่มีก็เลยมาอาศัยพี่สาวอยู่
อ๋อ สามีเสียไม่มีบ้าน
จ้ะ
เอาแล้วบ้านไปไหน
บ้านก็
ก็สมัยก่อนเขาอยู่ที่นี่แหละค่ะทีนี้พอขายบ้านนี่ก็ไปอยู่บ้านสามี พอสามีเสียก็
อ๋อ
ก็กลับมาบ้าน
เลยไม่มีบ้านก็กลับมาบ้าน
กลับมาอยู่
ฉลาดนี่ขายบ้านเสร็จแล้วพอไม่มีบ้านกลับมาอาศัย
<laughs>
พี่สาวอยู่โอ
บ้าน้ขายได้ไม่กี่ตังค์แล้วบ้านสมัยก่อนก็หลังเล็กๆสามีก็จน
ค่ะ นี่ก็สามีเสียตั้งแต่พ.ศ. 52
ตอนนี้เห็นทุกข์ไหมยิ่งอยู่ยิ่งแก่ยิ่งเห็นทุกข์ไหม
มัน ก็ไม่เชิงทุกข์อะไรเพราะว่าญาติพี่น้องก็ดูแลกันอยู่ค่ะก็แบบมีญาติพี่น้องดีดูแลใส่ใจดีเจ็บป่วยลูกหลานก็พาไปหาหมอ
อ๋อ
ก็ไม่ทุกข์ถึงกับวิกฤตค่ะ
ลูก ลูกหลานห่างๆแต่ถ้าลูกหลานแท้ๆไม่ค่อยมี
ลูกของพี่ ลูก
แล้วใครเอาเงินมาช่วยส่งเสียแต่ละเดือน
เงินเดือนผู้สูงอายุค่ะ
จะลงไม้ไม่ใส่
อ๋อได้แค่เงินสูงอายุแต่ถ้ายามเจ็บป่วยมีคนพาไปอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ค่ะแล้วไม่เสียตังค่ะไปโรงพยาบาลไม่ได้เสียตังค์
อ๋อ เห็นก็ว่าบัตร30 บาทต่อไปเนี่ยเขาจะเลือกยาเหมือนกันนะถ้ายาบางชนิดจะต้องจ่าย
จ่ายเองเหรอคะ
แม้แต่ราชการเองเขาว่า ถ้ายาเฉพาะที่มัน เขาไม่ได้ให้100%แล้วข่าวมานะแต่
อืม
เมื่อไหร่จะเป็นมติ ที่ออกเป็นกฎหมายมา แต่มีข่าวแว่วๆมา
ลำบากเข้าไปอีก
โอ้ถ้าไม่มีบัตร30 บาทถ้าไม่มี
อืม
บัตรสวัสดิการของคนป่วยเองนะโอ้โหทีนี้แหละ มีบ้านขายบ้านมีนาขายนามีที่ขายที่นะเพราะคนเจ็บป่วยเนี่ยยังไงมันก็ทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ แล้วสมัยนี้เป็นโรคประจำตัวกัน
ไม่เปลี่ยนไม่
ใช่ไม่เป็นไร
ค่ะ อะไรนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาบอกจะเปลี่ยนไม่ไม่เป็นไร
หูไม่ดีนะคะคือ มันเขาบอกประสาทหูเสื่อม ก็เลย <chuckles>
แล้วโยมมีลูกไหม
มีลูกไหมไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี กันสักคนละค่ะ
อ๋อไม่มีลูกกัน
ไม่มีค่ะ
แต่อาศัยได้หลานดี
หลานก็พออาศัยได้
หลานนี่เป็นฝ่ายไหน
หลานนี่เป็นแบบห่างๆนะคะ
หลานลูกของลูกพี่ลูกน้องกันแต่
เป็น อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องกันแต่เขาก็ใส่ใจดี
ลูกหลานสายตรงอะไม่ค่อยมี
ลูกหลานลูกของน้องชายนี่เขาก็ดูแลแม่เขา
อ๋อลูก หลานสายตรงยังไม่เท่าไหร่แต่
จ้ะ
ไม่ค่อยมี
ลูกพี่ลูกน้องหลานกลับดี
จ้ะ
ค่ะ พอได้อยู่เขาก็
เขาใส่ใจดี
ดูแลอยู่
เจ็บป่วยเขาก็พาไปหาหมอ
เจ็บป่วยพาหมอแต่ไอ้เรื่องเงินนี่ก็
จ้ะ เขาก็ให้ทุกเดือนเดือนละ300ค่ะ
เดือนละ300
ค่ะ
โอ้โห ก็ยังดียังพอ
เขาก็ให้
ยังคิดได้อยู่300
จ้ะ อยู่อย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะไม่เปลืองเท่าไหร่
นี่โยมเชื่อโยมใช้เดือนเท่าไหร่
นี่แหละค่ะ
เดือนเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็
เงินเดือน
ประมาณ 2-3 พันนั่นแหละค่ะ
แล้วโยมใช้เดือนเท่าไหร่
ก็วันบางวันก็ซื้อกับข้าวบางวันก็ถึง100บางวันก็ไม่ถึงบางวันก็ไม่ได้ซื้อเลย
แล้วเงินกระเป๋าเดียวกันไหม
ไม่แล้วค่ะ
<chuckles>
คน
ไม่คนละกระเป๋า
ละกระเป๋า
ค่ะ
ค่ะ
ใครมีรายรับมากกันสองคน
ก็นี่ก็มีเงินเดือนอสม
<chuckles> นี่เขาเป็นอสมด้วย
อ๋อเป็นอสมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
80นี้ก็ยังเป็นได้เหรอ
เขายังไม่เอาออกเพราะว่าเป็นมาแล้วเขาให้เสีย ชีวิตในนั้นเลย
อ๋อ
ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยเขาเอาแค่60ไม่
อสมนี้ได้เดือนเท่าไหร่ตอนนี้
เดือน 2,000 ค่ะ
2,000อ๋อ
2,000 ก็เงินคนแก่แล้วก็เงินอสม
คนแก่800อสมอีก
ค่ะ
2,000
จ้ะ ก็พอได้ใช้ไป
แล้วก็ได้บัตรสวัสดิการ
ค่ะ
ของโยมที่700
ค่ะ
แล้วก็ มีอะไรอีกไหม
ไม่มี <chuckles>
ไม่มีก็มีแค่700
มีแต่ความดันสูงนั่น
เวลา <chuckles> รับจ้างเย็บผ้ามั่งบางวัน
อ๋อ ยังเย็บไหวเหรอ
พอได้ค่ะ
ตายังใช้ได้นะ
ตาใช้ได้ค่ะ วันละ100มั่งวัน50บางวันไม่ได้เลยเพราะต้อง เย็บวันนี้พรุ่งนี้ไปมารับเงี้ยมารับของเงี้ยค่ะ
ในคิดว่าอย่างนี้พอใจอย่างชีวิต ที่อยู่อย่างเงี้ย
ก็พออยู่ได้ค่ะ
พออยู่ได้นะ
ค่ะ
แต่ว่า
ก็ไม่ลำบากมากแต่ก็ไม่สบายมากอะไรอย่างเงี้ยไม่สบาย บางครั้งก็มีขัดสนมั่งค่ะเวลาไปหาหมอค่ารถค่าอะไร ต้องจ้างรถเข้าไป
แล้วเรื่อง ปฏิบัติธรรมนี้
ก็ไปวัด ประจำอยู่นะคะ
ไปประจำ
บางวันถ้ามีโอกาสก็ไปไม่มีโอกาสก็ไม่ค่อยได้ไป
เคยไปรักษาศีล
ไม่เคยค่ะ
อ๋อแล้วโยมเคยไหม
เคยค่ะ
เคยไป
พี่สาวเขาไป
เคยไปที่แสงธรรมหินกอง
ที่หินกองเนี่ยอ้าว
ค่ะ เคยไปอยู่
ไปกี่ครั้งแล้ว
เคยไปครั้งหนึ่งแล้ว ทีนี้น้องสาวมันกำลังจะ ออกพรรษาว่าจะชวนไปอีก แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า มันหลวงพ่อมันเป็นอย่างเงี้ย คืออุปสรรคคือ ถ้าสมมุติว่าเราจาว่าจะไปเนี่ย มันก็จะมีอันเป็นไปไม่สบายมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไ
ไม่คิดจะไป
ม่จานะ ที่จะไปก็ไปเลยอย่างเงี้ยไปได้
ที่ไม่ได้ไปค่อยไปวัดเพราะสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ
แต่
โยมเคยไปที่แสงธรรมเหรอ
ค่ะเคย
ไป
ไปแสงธรรมเนี่ยไปอยู่2 คืน
ถึงทำเก่า
สองคืนอ๋อที่อยู่บนเขานู่นนะอ๋อหลายปีแล้วนะ
ค่ะ ไม่ปีที่แล้วนี่ค่ะ
อ๋อปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วเจอไหม
ไม่เจอค่ะ ไม่เจอ ยังไม่เจอหลวงพ่อ
ไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอค่ะ
หลวงพ่อไปข้างนอกบ่อย
ค่ะ ไม่เจอหลวงพ่อ
ออกธรรมสัญจรบ่อย
ตอนนั้นหลานเคยพาไปที่ใหม่ เนี่ย
บางทีไปนู่นต่างอยู่ต่างจังหวัด
ไปกราบ
ก็จะกลับมาครึ่งเดือนดี
<laughs> ไปโปรด
ก็สรุปแล้วคือบั้นปลายชีวิตก็อยู่กันต
ค่ะก็อยู่
ามยถากรรมเนาะใช้คำนี้ดีกว่า
ค่ะ
ก็อยู่ดูแลกันไป
ก็ลูกหลานก็แค่ว่าเจ็บป่วยก็พาไปหาหมอ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนการใช้ชีวิตก็อยู่ด้วยตัวเองแต่ละวันแต่ละเดือนไป
ค่ะค่ะค่ะถ้าต่างคนต่างอยู่นะคะคือเขาก็
ค่าใช้จ่าย บางทีเขาก็ให้บาง300 200
บางคนเขาก็มีบางทีเขาก็มีภาระนะคะเขาก็ไม่ค่อย
แต่ก็เอาละก็ดูแล้วก็ยังพอนั้นได้เดี๋ยวให้ไปคนละหมื่น
ค่ะ
นะแบ่งคนละหมื่นนะ แบ่งคนละหมื่นก็เอาไว้สำรอง ไว้ใช้ คนถ้ามีลูกหลานดีก็เหมือนมีมันก็มีบำนาญนะ
ลูกหลานดีค่ะ
ถ้าลูกหลานไม่เอาเรื่องเอาราวนี่ก็โห
ว่าค่ะ
มัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลวงพ่อ
ใจแห้งใจเหี่ยวหมด
หลานดีค่ะแต่ไม่ใช่หลานแท้นะ
นั่นแหละดูดิบุญละ บางค
เขาเอาใจใส่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็พาไปหา
นเราเลี้ยงมากับมือแท้ๆยังไม่สนใจแล้วยังทำให้เราช้ำใจก็มีแต่บางคนก็ดีดีลูกหลาน
ค่ะ
เนี่ยสาครกับสอนเขาชื่อสาครหลานเขยดี
ดีๆ อ้าวญาติโยม1 นาทีก่อนจะจบนะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ชัดเจนว่าความแก่เนี่ยเป็นทุกข์ ใครจะเถียงก็เถียงไปก่อนไม่เป็นไร แต่พอนานวันไปเนี่ยเดี๋ยวโยมจะรู้ว่า ความแก่ มันก็ค่อยจำกัดสิทธิ์เราว่าจะไปไกลก็ยาก
ค่ะ
จะลุกขึ้นก็ลำบาก จะคิดอะไรก็หลงหลงลืมลืม
ค่ะ <chuckles> ทุกวันนี้ก็หลงหลงมั่งแล้ว
จะทำอะไรก็ไม่คล่องแคล่ว
<chuckles> บางทีวางของไว้ก็ไม่ ลืม
ถ้าเรายิ่ง
ไม่ได้พูด
อยู่กับความจริงนานวันเขาเราจะเห็นทุกข์เกิดขึ้น
ค่ะ
และจนกว่าทุกข์นั้นดับไป ฉะนั้นคนเราเกิดถึงตายนะเราดิ้นรน จนถึงคำว่าความพ้นทุกข์ กล่าวคือมรรคผลนิพพานในที่สุด ญาติโยม 12 ตุลานะ ที่จะมาถึงใครจะมาทอดกฐินวัดพระพุทธแสงธรรมก็เชิญนะ บ่ายโมงทอดมีรถบัสรับส่งที่หน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตรงข้ามโรงพยาบาลพระมงกุฎ อีกจุดหนึ่งก็หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฝั่งธนพลโยธิน จุดที่3ก็ ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตรงข้ามนะ ก็6 โมง 6 โมงครึ่งรถ เริ่มจอดและเริ่มออกนะถ้าเต็มก่อนก็ออกก่อนมี10 คันทั้งรับทั้งส่งนะ เอาญาติโยมอยู่ว่างๆเงี้ยไม่ทำอะไรก็หัดเอาสติกำหนด แล้วก็ภาวนาพุทโธ นั่งตรงไหนก็พุทโธ เวลาไม่มีใครแล้วก็นั่งอยู่ข้างในก็พุทโธ เวลานอนก็กำหนดพุทโธ พุทโธใช้กำหนดลมก็ได้ดูลมเข้าพุทออกโธ หรือกำหนดแค่ลมหายใจอย่างเดียวหรือพุทโธอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่ขอให้เอาสติทำความระลึกเพราะพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราระลึกครั้งหนึ่งก็เข้ากับเราระลึกถึงผู้ตรัสรู้คือพระพุทธเจ้าพุทโธ พุทโธไป จิตที่ไม่เคยสงบก็สงบจิตไม่เป็นสมาธิก็เป็นสมาธิ แล้วก็ดีไม่ดีทำให้เราความจำดีขึ้นการหลับดีขึ้นกุศลมากขึ้น นะ นี่เป็นเบื้องต้นนะแต่ยังไม่ใช่ปัญญาถ้าปัญญาก็ต้องเอาวิทยุ ไปฟังธรรมะเอา ยังมีเครื่องไหม
มีครับ
เดี๋ยวเอามา เอาวิทยุไปฟังนะ
อ๋อ
เนี่ยมีเสียงสวดมนต์ เนี่ยบทเนี้ยท่องไปเลยต่อไปนี่ เนี่ยมีอิติปิโสแล้วก็มีไตรสรณคม เนี่ยหัดท่องไปนะ
อืม จ้ะ
ทำไปเป็นบุญกุศลติดตัวไปแล้วฟังธรรม ให้เป็นสติเป็นปัญญาว่าเราเกิดมา ทำไมเราต้องมาหลงกับทุกข์และทำไมเราต้องมาทุกข์เพื่อความเกิดอีก จนกว่าโยมจิตจะคลายออกจากความเบื่อ ในความหลงในโลกใบนี้ ต่อให้มีอะไรก็ยังเป็นทุกข์เชื่อป่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันทุกข์ไม่เหมือนกัน คนมีก็ทุกข์แบบมีนะ คนมีก็ยังเจ็บป่วยเหมือนกัน เหมือนกันคนมีก็ปวดท้องได้เหมือนกัน ปวดหัวเหมือนกันหลงลืมได้เหมือนกันหมด ต่างกันที่ว่าฐานะเขาไม่ขาดเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้ใช้สอย แต่ชีวิตจริง ทุกข์ยังมีอยู่
ค่ะ
คนไม่ทุกข์คือต้องหยุดเกิด ถ้าโยมหยุดเกิดได้นั่นก็คือนิพพาน นะเอาไปฟังนะ เลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นนอกนี้ก็ บรรยายธรรม เนี่ยรีโมทอยู่เนี่ยเปิดปั๊บเนี่ยเลขหนึ่ง เป็นเสียงธรรมวัดเย็นแต่มานำสวดเอง และเนี่ยนี่เลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นเลขสามบรรยายไปถึงเกือบ 400
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมมา
สวากขาโต เยนะภะคะวะตา ไป
นี่การที่88จะมาขึ้นดู เนี่ยกดหลัก 12ครั้งหลัก 103 ครั้งหลักหน่วยครั้งเดียว
ก็ ฟังธรรม
เลข
ก็
เอามานี่เลย
ฟังธรรมไปแล้ว บาง โอกาส เราก็เหมือนกับได้ แสงสว่าง
เนี่ยฟังไปแล้วเดี๋ยวโยมจะรู้เอง นอนที่เดียวกันไหม
ไม่แล้วค่ะ
บางครั้งก็เหมือนกับ
อ๋อเนี่ยเอาไปฟังคนละเครื่อง
เราได้
อันนี้นอนข้างบน
สติ
เดี๋ยวจะมา
ขึ้นมา
กลับไปเลขหนึ่งก่อนนี่ตมาเทศเองหมดเลยนะ
ค่ะ
เลขหนึ่ง มี
บางที
พอเลขหนึ่งจะมีดนตรีเลขสองมีดนตรีนอกนี้เทศหมด
อ๋อ
มอบให้
คุณค่ะ
เป็นปัญญาแบบมือ ใช้ได้สองระบบนะเสียบไฟพอเสียบไฟเสร็จถ้าไม่มีไฟเราก็เปิดได้มีถ่านแห้งสำรอง
อ๋อมีทาน อ๋อค่ะ
หรือโยมเสียบกลางคืนและตอนเช้าโยมถอดปลั๊กโยมก็ฟังได้ทั่วหมดพอถ่านอ่อนไม่ชัดก็ไปเสียบไฟใหม่ อ๋อนี่นะเอาไปคนละเครื่อง
อ๋อ
ถ้าไม่กดรีโมทสวดมนต์จะไม่กลับมานะเพราะจะไปข้างหน้ารันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อ๋อ
แต่พออยากสวดก็กดใหม่ เอา แล้วข้าวหุงกินด้วยกันไหม
แยกกันค่ะ
ไม่แล้วค่ะแยกกันเ
แยกกัน
แยก
พราะว่านี่หุงใส่บาตร
เอาโยมหุงใส่บาตร
ค่ะ
แล้วอยู่หลังเดียวกันไหม
หลังเดียวกัน
อยู่หลังเดียวกัน
แต่ว่าแยกกัน
ค่ะ
แยกครัว
แยกครัวกัน
ทำไมอย่างนั้นนะ
อันนี้เขาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอาโยมหุงข้างล่างนึกหุงข้างบน
ไม่ข้างล่างเหมือนกันค่ะไอ้นี้หุงแถวนี้ อยู่แถวนี้
แล้วทำไมไม่หุงด้วยกันนะ
ค่ะ
<chuckles> แล้วแต่
ก็ต่างคนต่างไม่บางครั้งเขาไม่อยากกิน
บางครั้ง
เอาสะดวกใจใครก็คนนั้นเอา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เสรีภาพอยู่เหนือ สิ่งอื่นใดเพราะนั่นคือ อธิปไตยของชีวิตคน
<chuckles> ค่ะ
ญาติโยม1 นาทีจะจบแล้วนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเตรียมข้าวมา10 ลูก แบ่งกัน12 ลูกก็ได้เอามา แบ่งกัน คนละ6 ลูก เตรียมมา12 ลูกแบ่งคนละ6กับข้าว1 นาทีนะก็โยมไม่เห็นว่า สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ จริงๆล้วนเป็นสิ่งสมมุติทั้งหมดเลยสุข ทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับ ยึดไม่ได้เพราะยึดไปก็ไม่ใช่ของเราแต่เราจะ ได้เสพอารมณ์นั้นว่าสุข ทุกข์เป็นยังไง ดีใจเสียใจเป็นยังไง เรามาเรียนรู้ชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตแล้วก็จากชีวิตนี่คือกฎจริงๆโยมจำนะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ชีวิต มาใช้ชีวิต แล้วก็มาจากชีวิต ไม่ว่าโยมจะได้อะไรมาโลกทั้งใบฉลาดโง่แค่ก็ตามวันหนึ่งโยมก็ต้องมาจากชีวิต แล้วก็ที่มีทุกวันนี้เรามาใช้ชีวิต ว่า ถ้าเราเข้าใจแล้ว เราไม่ควรหลงอะไรเลย
ค่ะ
โลกสมมุติตามความเป็นจริงนะ แต่พอเราไปหลงสิ่งสมมุติแล้วเราก็จะติดกับตัวเอง เราก็ว่าทุกข์นี้เที่ยงเราทุกข์อยู่จนบางคนเป็นบ้าเลยก็มี บางคนสุขก็วิ่งหาจนไม่รู้ความสุขคืออะไรแล้วอยากได้แต่ความสุขสุดท้ายยิ่งหายิ่งหาย แต่ความสุขจริงมันอยู่ในใจเราเอง ถ้าเรามีปัญญาเราจะกำหนดให้จิตเราปลอดโปร่งโล่งสบาย แต่ถ้าไม่เข้าใจ โยมจะหลงอยู่กับโลก ที่ไม่เที่ยงแท้แต่เรายึดมั่นกับสิ่งที่เรามีอยู่ สมควรนะ เอาถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเอาวิทยุไปฟัง ก็ให้คนละ6 ลูกแบ่งกันไปบ้านเรา
ค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เป็นข้าวหอมมะลิ ของแบ่งกันไป ก็แปลกดีบ้านหลังเดียวหุงข้าวคนละหม้อกับข้าว
<chuckles>
เงินคนละกระเป๋านี่พ
คือ อันนี้เขามาอยู่ทีหลังเขาก็เลย
มาอยู่ทีหลังค่ะ
อจะเข้าใจได้
เขาก็ ค่ะ
แล้วยังมีอีกไหม
มีข้าว
หมูเนี่ยกับข้าวมาเอามาอีกชุดหนึ่งไป หมูหยองอะไร
อันนี้หมดแล้วครับเอามาสองชุด
เอามา เอามีเท่าที่เห็น สมควรเวลานะก็ขอยุติ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ